Learning Agility โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ Learning Agility ทักษะนี้จะบอกคุณว่าเป็นฮีโร่ที่ดี ไม่ต้องมีพลังวิเศษเสมอไปนะคะ Learning Agility ถูกกล่าวขึ้นครั้งแรกโดยดอกเตอร์ วอนเนอร์ เบิร์ก นักวิชาการจาก Columbia University ซึ่งให้ความหมายของคำนี้เอาไว้นะคะ คนที่มี Learning Agility ก็หมายถึงคนที่มีความคิดในการเชื่อมโยง ดึงเอาประสบการณ์จากอดีตมาประมวลผลรวมกับปัจจุบันนะคะ แล้วก็ใช้ข้อมูลเหล่านั้นเพื่อเตรียมพร้อมต่อไปค่ะ สู่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างตลอดเวลา ฟังดูแล้วเหมือนง่ายๆ ก็แค่ทักษะทั่วไปที่ใครๆก็ควรจะมี ถูกต้องไหมคะ แล้วคนที่มี Learning Agility ต้องเป็นคนแบบไหนล่ะ คนที่เราพอจะนึกยกตัวอย่างได้มีใครกันบ้างนะ คนแรกนะคะ แคทนิส เอเวอร์ดีน จากภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games สิ่งหนึ่งที่แฟนหนังให้การยอมรับเป็นเสียงเดียวกันเลย คือเธอเรียนรู้และผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ และได้ชัยชนะมาด้วยการประยุกต์ใช้ประสบการณ์และไหวพริบทั้งสิ้นนะคะ และชัยชนะของเธอนั้นก็ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังของประชาชนที่อยู่ภายใต้การปกครองของแคปิตอลอย่างที่เราเห็นกันในภาพยนตร์ค่ะ ฉะนั้น แกนิต เอเวอร์ดีน จึงเป็นโมเดลแรกของคนที่มีทักษะ Learning Agility นะคะ กับความสามารถประยุกต์ใช้การเรียนรู้ประสบการณ์ได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่นในสถานการณ์ใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคย ตั้งรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแบบไม่หยุดนิ่งค่ะ กัปตันเจมส์ ไทเบเรียส จิมเคิร์ก จากภาพยนตร์เรื่อง จากภาพยนตร์ชื่อดัง Star Trek หน้าที่เขาต่อภารกิจอวกาศในภาพยนตร์เรื่องนี้คือการพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งทุกครั้งที่พบเจออุปสรรคหรือการรุกรานของกลุ่มผู้ก่อการร้าย กัปตันหนุ่มมักจะเป็นผู้อาสาคลี่คลายเหตุการณ์เองทุกครั้งค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นความเดือด ฟังดูเหมือนเป็นความเด็ดเดี่ยวมั่นใจนะคะ แต่เขาเองก็ยังแฝงไปด้วยความถ่อมตน พร้อมกล้าที่จะถามความเห็นผู้อื่น ในสิ่งที่ตนไม่รู้ แม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าค่ะ นิก เฟอร์รี่ จากจักรวาลภาพยนตร์ Marvel Cinematic Universe ชายตาเดียวคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ถ้าเป็นแฟนคลับ Marvel ฮีโร่ตัวจริง กับบทบาท เชื้อเพลิง คอยกระตุ้นไฟภายในตัวของเขา ภายในตัวของฮีโร่แต่ละคน ให้ยอมลดอีโก้ของตัวเองลงมา เพื่อทำงานร่วมกันจนภารกิจสำเร็จหลายต่อหลายครั้งค่ะ พร้อมจะเป็นกองหนุนเตรียมแผนสำรองไว้ตลอดเวลา เพื่อรองรับทุกสถานการณ์ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหัวหน้าของเหล่าฮีโร่ที่ทรงพลังที่สุด ในจักรวาล แต่เขาเองก็เป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาเท่านั้น นี่คือเรื่องราวที่มาฝากกันนะคะ Learning Agility ทักษะที่จะบอกว่าเป็นฮีโร่ที่ดี ไม่ต้องมีพลังวิเศษใดๆต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook youtube Anchor Podcast